ด้วย
สั่งได้ที่ไหนนะ
สั่งได้ที่ตรงนี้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 
บ่ขึ้นจะเคลียร์ช่องเขาแหม
มาคืนวะ เอาวะ
ทำยังไงเขาไปจะเคลียร์ตัว
นี่ไงของของ
อ่ะของฝากของฝากอาจารย์อินไทยอินไทยอิน พี่น้องฟาวซื้อเด้อมันมีหน่อยบ่แม่นว่าเฮ็ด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 มาละขายดีมันนี่หน่อยเฮ็ดมันหน่อยมันเลยเหลือขาย
ของของฝากไปเลย
อันอันนี้ไม่
อยู่หน่อย
อันนี้มันเบิดแล้วเพราะว่าเฮ็ดมาแค่ยี่สิบตัว
อันนี้ไม่กลัว อันนี้ไม่กลัวเลยแต่เธอกลัว
อุ้ย มันจะใส่เขามันจะใส่เขา
มาช่วยกัน
มันจะใส่เขา มันจะใส่เดี่ยวเขาดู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 เอาเอาขาไปขาไปดูดู
เธอ
แม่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 ให้แม่เอาตัวนี้ไปล่อ
ดูมันจะใส่เดี่ยวเขา
วิ่งหน่อยใครจะใส่เดียวเขาอะอันนี้
ก่อนค่ะ แม่แม่แม่มาเบิ่งกันแม่
มันออกมันสิออกเบิร์ดมันสิออกเบิร์ด
มันที่ว่าเบิร์ดแม่ปักเถือกนี่ปักเถือก
ขอบคุณครับอุ้ยมีเสื้อมาฝาก
ใส่เอล
เถือกสักนะ
ด้วย
ตอนนี้เราจะพาเถือกสักเข้าไปบุกรุกอาณาจักรของแก๊งข้าว
แม่แม่มันสิออกเบิร์ด เขาไม่ได้
เขาว่าได้แม่จะถูกตะกุยเด้
แม่แม่แม่ไปประตูตรงไหน
กลัวเหรอลูกกลัวปะ กลัวปะเถือกสักกลัวปะเถือกสัก
กินไม่ได้
มีประตูเลย
เถือกสักว่ามันคือคือขึ้นในตัวนี้นะ
อันนี้ไม่กลัวเลย
มันมึนมันมึน
แต่ว่า
ณขณะนี้
แต่ว่าแม่จะอุ้มไม่ให้อุ้ม
เราจะพาเถิกศักดิ์เข้าสู่ดินแดนอารยธรรมแห่งความป่าเถื่อน
บ่ได้เข้าดอก
ด้านในนั้น
มาจังว่าไก่บ้านก็บ่ได้เข้า
ก็คือแก๊งข้าว
มาจังว่าไก่ บ้านก็บ่ได้เข้า
เอาลงลงก่อนลูกเดี๋ยวยายไปทำประตูก่อน
บ่ได้เข้าดอกเกือก
อ้วนเชือกลูกอยู่ไหนอ่ะ
แม่มาแล้วคุณน่ะ
ไปไปแล้วใช่ไหม
เชือกเชือก
ตายแล้ว
ไปปันบักเจ้าไอ้แฮกไปเข้า
ได้ละบ่
ไปหุ่นแรกเลยหุ่น
แม่มันก็ยังหมดแล้ว
กลับมานี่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 
เออ
มันวิ่งเข้าไปเจอแมวน้อยมันงงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะจะออกแล้ว
บักเหนียว
หมดแล้ว
มันน้ำน้องเหนียวมานี่เหนียวมานี่เหนียวมานี่เหนียวมันกระเสียวเนาะ
โอ้ยเอาทางนี้กันรักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด็กเขาบนนอนเฮียนนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางใดก็ว่าได้เข้ามาบักไก่เด้กลับไปได้
เขียนทนนะเด้อ
ไปเฮากลับ
เอาเอากลับมาเร็ว
เอาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆขณะนี้
เอามันเข้าไปเลย ยายก็หลานใหม่แล้ว
บักดำมันย่าน บักดำมันย่าน บักดำมันเริ่ม มันมันกลัวจนหัวเถิกไปหมดแล้วอ่ะ
มันขี้กลัว
เดี๋ยวมันหัวเถือกอยู่แล้ว
อ๋อเหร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 อ
มันขี้กลัว
มาแล้วไอ้หัวเถิก
อยู่นะห่างอยู่นะ
มาแล้ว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 ยายไป
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แลนเลยนะ
โอ้ย เลยแล้วเลย
บอกกับเดี๋ยวแลนเลย
แล้วเลยหมาหน่อยแล้วเลยหมาหน่อยโอ้ตายแล้ว
เมื่อย
มันต้องทางขาให้เพื่อเป็นการย่อมเห็นป่ะนี่
เดี๋ยวแม่กูเมื่อยมาสั่น
มันเป็นการทางขาให้เพื่อย่อมมันนอนหงายท้องให้ถูกแล้วอุ้ยเถิกสากอุ้ยเถิกสากลงมาแล้วลูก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 เถิกสากถือลุมแล้วเถิกสากถือลุม
เขาเถือก
มากมาก
อู้ดูนี่ดูนี่อู้มันเล่นอู้มันจุดจะมันเกิน
โอ้ยไง
ป้านอันนี้หมาหรือพยุงนี่
พยูนน้อยพยูนน้อย
พยุงเกยตื่นสันๆเลย
มันอุ้ย มันไม่กัดนะ มันไม่กัดเห็นปะมันไม่กัดเห็นปะเธอสัก
ตื่นตื่นโอ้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 
เธอสักหนูต้องนอนหงายหลังเออหนูต้องนอนนอนเออหนูต้องนอนหงายท้องให้
หงายท้องปะ หงายหลัง
เออ มันต้องนอนหงายท้องให้ มันคือยอม มันกลัวเขาเจ้าหางมันหดหมดแล้ว หางมันจุดดาบหมดแล้วนั่นแต่มันกลัวเขาเจ้า มันกลัวเขาเจ้า
พระเจ้าอย่าทำหลานลูก
เขาเจ้านั่นคือมันมีดีเอ็นเอเที่ยวมึงไปอยู่นะเขา
เจ้าเจ้า
เอามันไปใส่มาอยู่ทาง
เจ้า
มาทางนี้
พี่เขาอยู่ทางพี่
เขาอยู่ทางนี้ลูก
เขาอยู่ทางพี่
น้องหายน้องหาย
มาทางนี้นะ
อู้น้องกลัว น้องกลัวน้องกลัวเขาใต้เตียงหมดแล้วนะ
มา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 
กับกลัวตัวเบอร์สันแต่ละคนเนี่ย
มาลูกมามามาหายาเร็วมาอุ้ยขาสั้นเหรอลูกไฟ
ป๊าดตูด
ดู
มาลูกมา
น้องกลัวน้องกลัวน้องกลัวไม่ค่อยๆเอาไส้ค่อยๆเอาไส้
มาคนเหนียวมาคนเหนียว
แล้วมึงมาข้าวเหนียว
มาคนนี้ไปคุ้มบุญ
มึงมาพี่ ออกมาไอ้ตัวขาวอ่ะ
ขาสั้นดิกๆเลยลูกไฟ
กูกลัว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 อ้นอ้นมาฟังเสียงให้หน่อยสิเสียงกลัวเสียงกลัว
เอ้ยกลัวมึงเลยอ่ะกลัวเลย
กลัวอะไรกลัว กลัว
มันเป็นไผบักน้อยๆเนี่ยมันก็กล้าบุกอาณาเขต
กลัวเลย
อู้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 โอ้รัก
ข้าวเหนียวตูดเป็นไรเนี่ย
เหนียวรัก ตูดเป็นแผล
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับคนหนานะเนี่ย
ภาษาเขาไปพูดอย่างนี้ลูก
เออวันทางแก๊สเลย
ป้าดู อย่ามาบูบี้เขาสากนะโอ้ยอู้มันโดดเตียง
เป็นอะไรหรือเปล่า
เก่งกะลุง
บักกะลวงมันดีใจมันอยากดึงออกน้อง มันโดดเตียง
ว่าก็รู้สิหยอดแม่เลยตกใจกันโอ้ยข่อยอยากหัวเจ้าเลยบัดนี้
โอ้รักน้องรักน้องรักน้องลูกรักน้อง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 
อันนี้ทายาทข้าวเหนียว
ไงนะที่
ไม่ได้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวนี่อะไร
เอ้ามันก็เอามาดมจากเขาเราก็
น้องหอมสี
ข้าวหอมฉีกับข้าวหัวเถิก
มีฉายาว่าตันแหลม
มึงด่าปะข้าวเหนียว
หรือเรียกว่าเต็นแลนเต็นแลนเต็นแลน
เรือดำ คนหมา
โอ้ติดเต็มเลยเนี่ย
สุดเจ้าผ้ากันใส่เสื้อดำมานี่ ใส่มาเอาเสื้อมานี่โอ้โห
เออ
นี่เด้
สามารถจะซื้อได้ที่ไหนนะ
เอ่อเดี๋ยวพี่พี่เบิ่ง
ลายแอดอีสาน
มันเลาะมันบ่ย่านอย่างเงี้ยน่ะ
ก็เห็นเถิกสักเลยมา
มันย่างเลาะอย่างเดียว
ไม่เห็นเถิกเลยเนี่ย
แม่มันคือบอกเขาจ่ากันหน่อยอยู่บ่
เนาะคือ
คืออยู่บ่
คืออยู่
เอฟซีมันคือ.